รง
อับดุล
ตรงขึ้นอ่าวันนี้เราจะสวัสดีแบบยืนตรง
อับดุล อับดุลมันนั่งตรงนี้มา มาตรงนี้มา
ดี
ตรงนี้ลูก
จะได้รู้ว่าใครเราใครสวัสดีสวยไม่สวย
เออตรงนี้ ตรงนี้นี่นี่นี่
เอาใหม่ทั้งหมดแถว
เออ
ทั้งหมดแถว นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
ดูฟาคิด ดูฟาคิดมี
ปา คิดปาคิดไม่สวัสดีอย่างนี้นะลูกอย่างนี้ไม่ใช่นะ อ่ะผู้ชายนะนี่ผู้ชายก่อนนะ ผู้ชายยืนตรง เวลาสวัสดีนะ ผู้ชายเอามือขึ้นมาลูกอย่างนี้ มือขึ้นมาผู้ชายผู้ชาย แล้วก็โค้งอย่างนี้
เอา เอา เอาศีรษะก้มไปหามือ
อ่า ไหนลองดูซิอ่ะปาคิดสวัสดีครับอ่ะก้มเอออ่ะออก้าลองดูซิโอเคฮารีฮารียืนตรงด้วยลูกยืนตรง
เท้าชิดเออ
เอาใหม่สวัสดีครับโอเคอ่ะทีนี้ผู้หญิงผู้หญิง ผู้หญิงต้องสวัสดีแบบนางงาม ต้องย่อด้วยนะอย่างนี้นะอัญญานะดูนะดูนะ สวัสดีค่ะอ่ะลองดูซิหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะอ่ะเดียลองดูซิ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยเก่งมากเลยอ่ะอัญญาอีกรอบหนึ่งสวัสดีค่ะเอาใหม่เอาเอาเอาย่ออย่างนี้สวัสดีค่ะโอ้โหเดี๋ยวจะพาไปประกวดนางสาวไทยเอาใหม่ที่นี่ทุกคนสวัสดีครูพร้อมกันนะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะเก่งมากอ่ะนั่งลงค่ะลูกนั่งลง
หัวทิ่มเลย
ร่วง
อ่ะวันนี้ครูอุ้มจะมาสอนเรื่องการใช้ห้องอะไรนะ
ห้องน้ำห้องน้ำ
อ่ะห้องน้ำเด็กๆทุกคนเนี่ยเก่งมากเลยไปห้องน้ำเองได้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าแต่ทีนี้เราอ่ะเราบางคนเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยยังใช้เขาเรียกว่าห้องน้ำยังไม่ถูกที่ยังไม่ถูกต้องอ่ายังไม่ถูกต้องบางคนส้วมซึมส้วมซึมคือส้วมที่เราไปนั่งอย่างนี้ไม่ใช่มีฝาอย่างนี้รู้จักส้วมซึมไหมที่บ้านหนูเป็นส้วมอะไร
ส้วมยักษ์
ว้ายส้วมยักษ์ถ้าส้วมซึมเราจะขึ้นไปนั่งแล้วก็นั่งยองๆฉี่นั่งยองๆอึแต่ถ้าเป็นชักโครกที่โรงเรียนเป็นชักโครกใช่ไหมคะลูกอ่ะทีนี้มาดูชักโครกฝากคิดดูชักโครก
มันมีที่กดไหมอ่ะ
มีค่ะลูกชักโครกจะมีฝาใช่ไหมจะมีฝาแบบนี้ใช่ไหมคะ
เอาไว้สี่
อ่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยปิดฝาปิดฝาอย่างนี้ฉี่ได้ไหม
ไม่ได้
ไปฉี่ได้ไหมไปนั่งทับอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เราต้องเปิดอะไร
แล้วก็แบบฝัก
เปิดฝาก่อนอ่ะทีนี้พอเปิดฝาแล้วทีนี้ดู
และและเราจะ และเราก็ไปแล้วเราจะเยี่ยวแตก
อ่ะทีนี้ดูนะพอเปิดฝาปุ๊บอย่างนี้นะ
เฮ้ย
ถ้าเป็นผู้หญิงฝาคิดถ้าเป็นผู้หญิงถอดผู้หญิงก็ถลกกระโปรงใช่ไหมคะแล้วก็ไปนั่งได้เลยอย่างนี้ใช่ไหมผู้หญิงนั่งแต่ผู้ชายถ้าหนูจะฉี่หนูนั่งไม่ได้เพราะถ้าหนูฉี่หนูนั่งปุ๊บเวลาฉี่หนอนน้อยหนูมันไม่ได้ลงอันนี้รู้จักหนอนน้อยไหมอ่าหนอนน้อยจุ๊จู่หนูอะ มันจะไม่ลงอันนี้ลูก มันจะฉี่พุ่งมาอย่างนี้มันจะเปียก ฉะนั้นผู้ชายเวลาฉี่นะดูนะ ถ้าจะฉี่ใส่โถชักโครกนะคะ ให้ผู้ชายเอาตรงนี้ขึ้นด้วยอย่างนี้เข้าใจไหมคะ แล้วยืนฉี่เนี่ยแบบนี้ นะ ยืนฉี่อ่ะครูยืนให้ดูซิว่าครูเป็นผู้ชายนะ อ่ะครูก็ถอดซิปถอดซิป แล้วก็เอาหนอนน้อยออกมาฉี่ยืนฉี่ ฉี่ให้ตรงโถส้วม ไม่ใช่ฉี่ส่ายไปส่ายมา ถ้าส่ายไปส่ายมามันจะเปื้อน เข้าใจไหมลูก
เปื้อนเปื้อนแล้วคุณแม่ยังล้างอีก
ใช่ แล้วเปื้อนเปื้อนเปื้อนฝาชักโครกแล้วคนอื่นเขาต้องมานั่งอ่ะลูก
และเปื้อน และเปื้อน
มันไม่สะอาด
และ และเปื้อนเสื้อ
อ่า ทีนี้พอฉี่เสร็จแล้วผู้ชาย ฉี่เสร็จแล้วนะ อ่ะ หนูก็เก็บหนอนน้อยเข้าไป ก่อนเก็บ เขย่านิดนึง สลัดนิดนึง เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าฉี่มันติดปลายหนอนอยู่ใช่ไหมอ่ะ มันเป็นน้ำหยดอยู่ สลัดก่อน แล้วก็ รูดซิป
เอาวันนั้นน่ะหนูสีเป็นเลือดเลยอ่ะ
เออนั่นแหละ น่ากลัว พอเสร็จแล้วให้ผู้ชายเอาฝาชักโครกเนี่ยลง แล้วก็กด
แม่เลย
รู้จักกดน้ำไหม
เราจะ
มันจะมีตรงนี้ใช่ไหมก็กด อ่า น้ำมันก็จะไหลมานะคะไอ้ฝาเนี่ยไม่ต้องปิด
น่ะ
แต่ถ้าผู้ชายอึล่ะ ผู้ชายยืนอึอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ให้ผู้ชายทำไงคะ
น่ะ
นั่งไปเลย ถอดกางเกง ถอดกางเกงในเสร็จก็นั่ง ขึ้นไปนั่งอย่างนี้ได้ไหม บางคนขึ้นไปอย่างนี้เลยได้ไหม
ไม่ได้
ขึ้นได้ไหม อุ้ยขึ้นอย่างนี้เลยดีกว่าขึ้นได้ไหม
ไม่ได้
อ่า ไม่ได้นะ ขึ้นอย่างนี้ชักโครก ชักโครกพังนะลูกนะ ชักโครก